สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องกาแฟกกอกนะครับ วันนี้เราจะมาดูงานภายในของ ช็อปร้านกาแฟกกอกนะครับ อยู่ด้านล่างนะครับ เนี่ย เดี๋ยวเข้าไปดูกันนะครับ เพราะว่าตรงนี้จะเป็นช็อปเล็กๆนะครับ ศูนย์รวม การจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์นะครับ ก็จะมีกาแฟกกอกนะครับมีผลิตภัณฑ์รูทีนแซดบายมั่งมีนะครับ สินค้าต่างๆนะครับ ชิดปากแปรช่องกาแฟกกอกนะครับ ตรงนี้นะครับเนาะ ก็วันนี้ก็ยังเหลืองานฝ้าอีกงานหนึ่งนะครับกับสีภายในนะครับเนี่ย สีภายใน กับการทำความสะอาดเก็บรายละเอียด ภายในต่างๆนะครับ ก็ ใครที่มาเที่ยวที่กกอกนะครับ สามารถมาพัก ดื่มกาแฟ นี่นะครับก็นี่เป็นบริเวณภายนอกนะครับ ที่ได้ลาย ที่ได้ละที่ได้ <coughs> ทาสี ปรับแต่งนะครับ นี่ ก็ อันนี้ก็เป็น ภายนอกของร้านนะครับ นะครับ เดินเข้ามาก็ จะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับตรง ฝั่งทางนี้นะครับเป็นร้านช็อป นะครับศูนย์รวมของผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับ นี่ก็จะเป็น เคาน์เตอร์นะครับ ในการสั่งกาแฟนะครับเครื่องดื่มต่างๆ แล้วก็นั่งพักชิลๆตรงโซฟาด้านหน้าหรือจะนั่งชิงช้าก็ได้นะครับ เนาะมีหลายๆมุมนะครับเรามีอยู่ด้วยกัน1 2 3 4 5 5โต๊ะด้วยกันนะครับจุดนั่งเล่น แล้วถ้าไม่อยู่บนร้านก็สามารถเดินรับโอโซนนะครับ บรรยากาศหลังร้านได้นะครับเห็นไหมครับแล้วก็มีการ จัดสวนนะครับ มุมนั่งเล่นนะครับเนี่ยนะครับ ตรงนี้จะเย็นนะครับเดินมาด้านหลังนี่เพราะว่า มันมีสวนยางนะครับแล้วก็ ไอเย็นมาจากภูเหล็กไฟนะครับลมตีลงมาทุกวันเลยนะครับตรงนี้ นี่นะครับ <coughs> บรรยากาศช่วงนี้ก็เหมือนจะเข้าหน้าหนาวนะครับ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็น8 2 หน สัปดาห์ที่แล้วฝนตกตลอดทั้งวันเลยนะครับ พอมา สัปดาห์นี้นะครับ รู้สึกว่าฝนจะทิ้งช่วงแล้วนะครับ มีอะไรกลิ่นหอมๆมาทางหลังร้านเนาะไปดูกันนะครับ โอ้โหสวัสดีครับคุณนิว
ค่ะ
ทำอะไรล่ะครับ
แกงหน่อไม้ค่ะ
โอ้โห
แกงหน่อไม้กันอีกแล้ว
หน่อไม้นี่รู้สึกว่า
แกงหน่อไม้ไล่แม่ต้มหน่อไม้ไล่ไว้ให้
โอ้โหวันต่อวันเลยนะครับเนี่ย
ใช่ แล้วก็ซื้อเครื่องขึ้นมา
แต่เมื่อวานนี้ก็เป็นซุปใช่ไหม
ซุปหน่อไม้
ซุปหน่อไม้
ตอนเย็น
เมื่อวานนี้ซุปหน่อไม้วันก่อนต้มหน่อไม้
ใช่
ส่วนมาวันนี้ก็
เย่
แกงอีกแล้วนะครับดูสิครับ
หน่อไม้ไล่เหมือนเดิมร้อนๆน้ำข้นๆ
แบบ ข้นๆเลยเนาะข้นๆเลยเนาะ
อันนี้น้ำข้นมาก
ข้นนี่ก็คือน้ำยานางแบบ
ข้นๆเลย
แล้ว เพียวๆเลยเนาะ
ใช่หน่อไม้ไม่เยอะนะแต่ผักเยอะ อืม
โอ้โหรู้สึกว่าจะใส่เห็ดด้วยใช่ไหม
มานะคะ ใช่ จะมีเห็ด
โอ้โหมีเห็ดใส่ด้วย นะครับ แกงหน่อไม้นะครับ มุมนี้ก็จะเป็นมุม ทำครัวนะครับเป็นมุมทำครัวเล็กๆนะครับ เราก็ประยุกต์ใช้ ทั้งเอา เศษไม้นะครับ เศษไม้ที่เหลือใช้ก็เอามาทำตกแต่งเป็นร้าน ส่วนด้านหลังที่เรามองเห็นตรงป้ายนี้จะเป็นไม้แบบเป็นเล้านะครับเล้านี่คือเป็นอาคารสำหรับ เก็บข้าวนะครับหรือยุ้งฉางขนาดเล็กของชาวบ้านนะครับ โดยการเอาไม้มาทำเป็น ฝาแล้วก็ใช้ พวก ดินเหนียว นะครับผสมกับแกลบกับขี้วัว หรือขี้ควายนะครับแล้วมาอุดยาตรงรอยรั่วแล้วก็ ใช้แทนปูนซีเมนต์นะครับ โอ้โหผมสยายสลิ้วสลิ้วเลยนะครับใส่อะไรนะเมื่อกี้นี่ โอ้โหเห็ด
เห็ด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 
ยอดเลยนะครับ น่าทานมากๆเลย ถ้ากินไม่หมดก็ปิดฝาไว้มากินตอนเย็นได้นะครับเนี่ย
ใช่แล้ว
แต่รู้สึกว่าแกงทีไรก็ไม่เคยเหลือนะครับน้องนิวแกงคุณนิวเขาแกงเนี่ย ข้นๆมากเลยนะครับ
จริง
นี่นะครับ
หน่อไม้ใส่เห็ดดิน
เห็ดโคนแบบ น่ารัก กระจุมกระจิมมากเลยนะครับเพราะว่าเห็ดมันอ่อนเห็ดมันเล็กๆนะครับ
ใช่
กำลังพอดีกำลังน่าทานเลย นี่นะครับ ก็ ตอนนี้ก็จะเป็นเมนูอาหารเช้าก็เป็นแกงหน่อไม้ใส่เห็ดนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบุกครัวนะครับเราสักครู่นะครับว่ามีอะไรอีกนะครับ ไปบุกครัวกัน โอ้มีกระติบข้าวแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตรงเตาอบว่ามีอะไรนะครับ ผมไปดูตรงเตาอบกันนะครับ โอ้โห อันนี้คุ้นๆนะ คุณนิว อันนี้คุ้นๆนะนี่ ปลาส้มใช่ไหมโอ้โห น่าทานมากๆเลยนะครับร้อนๆเลยนะครับ เห็นไหมครับปลาส้มซิ้น มันจะไม่มีก้างนะครับเพราะว่าเอาเนื้อปลามาสับบดละเอียดแล้วก็ เอามาทำเป็นปลาส้มคล้ายๆแหนมคล้ายๆลูกชิ้นนะครับแต่มันจะออกรสชาติเปรี้ยว เป็นวิธีการถนอมอาหารและแปรรูป นะครับ เนื้อปลานะครับให้สามารถ นะครับเป็นอาหารที่ทานได้นานแล้วก็มีรสชาติที่ดีของคนอีสานนะครับถือว่าอร่อยมากๆเลยนะครับ
บอกว่า อร่อย
ผมกินเป็นประจำนะครับทานกับข้าวเหนียว
อันนี้เรา อบเอานะคะ
ครับ อบนี่ก็จะไม่มีน้ำมันเนาะน้องนิวเนาะ
ใช่ จะกินแบบไม่มีน้ำมัน
นี่นะครับ กินแบบไร้มันนะครับ เป็นปลาส้มไร้มันเลยนะครับ
อร่อย
บางคนก็ชอบทอดก็ทอดนะครับ นี่ก็ตกแต่งด้วยพริกนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ นี่นะครับก็ ถือว่าเป็นแกงหน่อไม้ที่มีแต่สมุนไพรนะครับมีแต่ผักล้วนๆเลยนะครับเนี่ย ที่
ชะอมก็เด็ดมาจากปลายสวนเมื่อกี้นี่
สวนเนี่ยเราจะเอาลงหม้อแล้วนะครับ ฟึบนะครับผม
เดือดๆนิดนึง
โอ้เดือดๆแล้วก็ใส่ลงไปนะครับให้สลบแล้วก็ยกขึ้นเลยนะครับ
ข้นมากๆข้นจริงๆ
โอ้แกงหน่อไม้นะครับ
ซึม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 
โอ้โห ความข้นความกลมกล่อม คิดถึงแม่เด้เนาะคิดถึง
ความอูมามิ
นี่นะครับแกงหน่อไม้ไล่นะครับหน่อไม้ไล่ เป็นหน่อไม้นะครับที่
ไม้ไล่ชิ้นโตๆแล้วไม้ไล่ชิ้นโตๆแล้ว
ปีหนึ่งมีครั้งเดียวนะครับ มันออกตามฤดูกาลนะครับฝนต้องชุกนะครับถึงได้กินหน่อไม้ไล่ นี่จะเอาผักลงแล้วนะครับ นี่ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้ว
ชะอม ยอดฟักทองผักอีต
ขั้นตอนสุดท้าย
ู
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับให้กับช่องกาแฟกกอกด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาทานข้าวกันนะครับสวัสดีครับ